โอเค โอเค <coughs> นะทำเรื่องโดเนทกันก่อนแล้วกัน นะครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ งั้นเดี๋ยวขอทำเรื่องโดเนทก่อนนะครับ เอาเพลงให้ฟังก่อน เพลงให้ฟังก่อน <laughs> ล็อกอินนะผมนะฮะ เดี๋ยว พี่กิตติดตามผมหน่อยครับ เอาเป็นว่า ใจเย็นแล้วกันนะครับ Cyber Gamer LS โอเค จัดไป เฮ้ย ทีวีดีวะ เซิร์ฟเวอร์โปเกมอน โอเค อนุญาต อะไรวะ น้องมีผลงานอะไรให้ติดตามบ้างอ่ะ เดี๋ยวผมขอค้น channel ก่อนแล้วกันนะ MRK Channel นะครับผม ติดตามหน่อยครับ การที่ติดตามต้องมีผลงานด้วยนะฮะ เริ่มออกอาหาร นี่ไงนะ พี่ครับ เกมอะไรครับผมนะฮะ เดี๋ยวเล่นเรื่อยเปื่อยครับผม วันนี้เล่นหลายเกมครับ โอเค นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์โดเนทไปแปะไว้ข้างล่างกันก่อนครับ โดเนทนะฮะ แล้วก็บล็อก เดดบอท เดดบอท my donation ที่ไหนวะ มันโดเนทกันยังไงวะ ช่างแม่ง <laughs> โอเค นะครับ เดี๋ยวเราซื้อยาก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราจะไปลง LQ ครับ พี่เล่น Overwatch Show หน่อยครับผม ไม่มีตังค์ซื้อฮะ
旅立つ前の準備を忘れずに。ありがとうございます。
พี่เล่นเกมอะไรครับผม Phantasy Star Online 2 ครับ โอเค อาหารสำหรับเลี้ยงแม็ก เรียบร้อยนะฮะ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านครับ มากี่คนวันเนี้ย 8 คน โอ้โห เยอะ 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 วันนี้เยอะนะ วันนี้เยอะ วันนี้เยอะ ผมจะทำเอาช่องแชทใส่ยังไงวะ แอด ช่องแชท นี่ เอาช่องแชทใส่ก่อนนะครับ นี่ loading loading เท่าเดี๋ยวนะ YouTube Chat YouTube Chat เนี่ย YouTube Live Chat Viewer Install กันก่อนนะครับผม <laughs> พี่บ๊อบไปไหนไม่รู้ครับนะฮะไม่ใช่คนดูแลพี่บ๊อบนะฮะไม่รู้ครับผม install ไปแล้วนะฮะสำหรับเป็นไหนวะ YouTube Chat Viewer มานี่ละแน่เห็นไหม install เมื่อกี้สดๆเลยนะครับผม แล้วก็ทำการ Cyber Gamer โอเคหืม Xsplit ผมจะเลือกอีเวนต์อ้าว อ๋อ ผมต้องล็อกอินก่อนด้วยนะครับผม อีเมลครับผม Cyber Gamer ครับ เดี๋ยวก่อนนะ เอาช่องแชทขึ้นก่อนครับ ไม่ได้เล่นนานก็แบบนี้ฮะช่องแชทมันต้องล็อกอินด้วยว่ะ
Lions roaring in the morning sun.
จำหาไม่ได้แล้วด้วย
Longer day.
ชิบหายแล้ว พาอะไรวะ
Feeling like the light has just come.
เอาจำไอดีไม่ได้
Birds chirping and I hear my name. Grasping into
ผมล็อกอินไม่ได้ครับจำไอดีไม่ได้ครับ มันถูกแล้วไม่ใช่เหรอวะ Forgot password โอ้ไม่เอาช่องแชทใส่แม่งละถ้ามันจะลำบากขนาดนี้นะครับผม ถ้ามันจะลำบากขนาดนี้ครับผมกด remove นะฮะ แล้วก็ลากตรงนี้ใส่เข้ามาครับพี่ครับโปรโมทลัตตี้ออกหรือยังครับ ไม่ออกนะฮะผมคุณดูยอดวิวซะก่อนครับ นะมันทำให้แบบ อะไรอะมันทำต่อไม่ได้นะฮะโคมคีเอาหายเฉยเลย Color Key อีคิปเห็นไหมไม่เห็นว่ะ มันสีมันจางๆอย่างเงี้ยเห็นไหมต้อง chroma key แล้ววะ chroma key red เงี้ยเหรอวะ เดี๋ยวนะ blue กิน อะไรวะ มันทำให้ home green ยังไง low แล้วกันครับ ปุ๊บ โอ้โหครับ มองไม่เห็นนะครับ ตอบนะครับ พี่เล่นโปเกมอนบิ๊กบลอนวันไหนมั่งนะครับ ช่วงนี้ยังไม่ได้เล่นครับ ไม่ได้เล่นครับ มันไม่เห็นเนาะ ช่างแม่ง ขาวๆนี่แหละ พี่เล่น ROV ไหมครับ ไม่เล่นครับผมนะ เกมมือถือผมไม่เล่นครับ เหมือนได้กลิ่นอะไรวะ ใคร อะไรไม่หลังบ้านวะ เดี๋ยว
Savannah, beauty of the world, Savannah. Let's all take a
เฮ้ย ไม่มีอะไรไหมครับผม คนข้างบ้านแม่งเผาขยะนะ แม่งกลิ่นแม่งลอยตรงนี้เลยอะ What the fuck โอเคนะครับผม เปลี่ยน นี้สักครู่ครับ Extra Hard ไปลุย LL ไม่เล่นครับ น้องจะเห็น อ่ะ พูดงานน้องไม่ต้องถามก็ได้ครับว่าผมเล่นเกมนะครับ ผมเล่นเกมเนี้ย กับเกมไม่ครับ แล้วก็โดตามี3เกมผม เกมอื่นไม่ต้องถามผม ไม่เล่น <laughs> โอเคนะ โอเคนะ ถือว่าเข้าใจตรงกัน <laughs> เล่นอยู่3เกมนะครับผม เกมนี้ Minecraft แล้วก็ Dota 2 แค่นั้นเองนะฮะ ไม่มีเกมอื่นแล้วนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมจะ stream อะไรนะ T of Xavier นะฮะ T of Xavier ครับผม แต่ขี้เกียจไล่ quest อ่ะ นะฮะ ช่องหลักก็เพิ่งลงคลิปไปเลยครับ ไม่อยากลงคลิปต่อ
調子どうだ？
โดริ เอาละมาลง limit quest limit time quest ดีกว่า
ど のクエストにしますか？
สัก quest 2 quest แล้วค่อยว่ากัน
長いご利用をお待ちしています。
พี่อายุเท่าไหร่ครับนะฮะอันนี้น้องต้องไปค้นหาข้อมูลด้วยตัวเอง <laughs> ไปหาข้อมูลเองนะ คือบอกหลายรอบแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นเรื่องนี้อยากรู้ก็ต้องหาเองแน่ โอเค รับ quest กันก่อนแล้วกันครับ อะไรเนี่ย episode 1-4 ลงดีอุส โอ้ลงยามาโตะเพิ่งลงมาเมื่อกี้เลยนี่หว่า จี โอเค
絶対にまた来てね。どのクエストにする？
Limit Time Quest เอาอีนี่ก่อนเลยไหม โอ้350%เลยเหรอ คูณเยอะไปเปล่าเนี่ย เย็ดเข้จระเข้ฟาดหาง คูณเยอะมากเลย EP คูณ 350%
いつでもおいで。
เย็ดเข้ อีเวนท์ที่อะไรเนี่ย
こんにちは。
ถ้าผมเปลี่ยนคลาสอื่นมาเก็บเลเวลนี่น่าจะ
何をしたいかな。
work มากเลยนะฮะ แต่เก็บ level fighter มากเลยแต่ไม่มีอาวุธนะฮะ มันไม่มีอาวุธอ่ะนะฮะ โอ้โหครับ
また、いつでもどうぞ。
ไปดูสไปเดอร์แมนโอ้โหไปดูเมื่อเดือนที่แล้วแล้วครับ นานแล้วนานแล้วสไปเดอร์แมนอ่ะ เอา quest แรกนี่แหละนะครับ
どのクエストにする？よろしくね。
ลุยเลย 180,000มีช่องว่างอีกก็เอาของไปขายอีก ยามาโตะแฟกเตอร์ เอทาโซ เฮ้ย อยู่ห้างด้วย ไปทำไม มันเข้าเดือนนี้ไม่ใช่เหรอเออน่าจำไม่ได้แล้วครับผมดูนานแล้วนะครับ มันผมดูตั้งแต่มันมาวันแรกอะนะครับ นะฮะ เฮ้ยชุดมันก็โอเค work นะ โอเคนะฮะสามคนละสามคนละ เมื่อไปเอ็กเปิดบล็อกวะ เจอเทพ มาโชว์ เออดูแล้วนะครับผมดูแล้วครับดูแล้วครับนะ ยอมนะฮะ มาวันไหนไม่รู้ จะมาวันไหนก็ช่างมันนะครับผม <laughs> แต่ผมดูแล้วโอเคนะ เข้าใจตรงกัน ตึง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  ไหน
どのクエストにします？
Limit Quest
よろしくお願いします。
สามคนโอเค work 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 ลุยลุย จัดไป7 8แดกเข้าไป โอเคเลือก14ฝึกไว้ฝึกไว้ฝึกไว้ โอเค 3 2 1 อืมเยี่ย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 ม มังกรสายมุด อืม เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวเฮ้ย โอเคโอเค เอ้ยมันโดนโคมแดกแล้วนี่หว่า ฮะ เน็ตดีแล้วเหรอครับ ครับ แต่ว่ามันโทรมาแล้วแก้ดีแล้วครับ อ่า เอ๊ะ มาได้ไงวะ ได้เหรียญเท่าไหร่วะ16 อัน We in the house,
待ってたよ。
we in the house.
絶対にまた来てね。
พอบอกว่า21อัน
絶対にまた来てね。
何をお求めですか？
私にお任せ。これはいいものだ。
何をお求めですか？
Rarity อีกที ใช้ได้ใช้ได้
ありがとうございます。またのご利用をお待ちしています。
น่าจะไลฟ์ต่อนะไม่ดีดีกว่าป่ะคนดูนิดเดียว